ผมว่านั่นเป็นสิ่งที่งดงามมากนะ สำหรับพระพระเจ้าพระสงฆ์เรานี่ พอเห็นหมู่คณะป่วยนี่ นะ คนที่ มีนิสัย นะ เรียกว่ามีนิสัยใกล้เคียงกัน นะก็ไปดูแลกัน ครูบาบีกับหลวงตาปานีนี่เหมือนพ่อกับลูกกันเลยนะ ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด เราสังเกตดู ทั้งที่ไม่ใช่พ่อลูกกัน นะคนมันหัวอกเดียวกันไง มันเข้าใจความผูกพันเป็นญาติ คำว่าความผูกพันนี่คือญาติ ความผูกพันนี่เป็นญาติอย่างยิ่ง <coughs> แล้วยิ่งดูแลกันตลอดอย่างนั้นนะ เวลา หลวงตาปานีตายนี่นะคนที่น้ำตาหลั่งก็ครูบาบิดนั่นแหละ สนิทกันไง ครูบาอะไรนะที่ป่วย ครูบาอาม ท่านเป็นพระ คันตุกะที่มาอาศัย อยู่กับพวกเรา พระคันตุกะนี่ยิ่งดูต้องดูแลให้ดี ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ห่มผ้าพื้นเดียวกันห่มผ้าสี แต่คนที่ไม่เคยดูแลคนอื่นเลย อย่าหวังว่าคนอื่นจะไปดูแล เหมือนกับ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ที่ไม่เคยดูแลพ่อแม่ตัวเองเลย แล้วลูกก็จะไม่มีทางดูแลพ่อแม่คนนั้น เพราะเขาไม่เคยเห็นภาพอย่างนั้น เขาไม่เคยทำอย่างนั้น ส่วนพระเรา สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ เวลาเราดูแลกันและกันนี่ มันแสดงถึง เรียกว่าน้ำใจแสดงถึงคำว่าครอบครัวจริงๆ เข้าไปอยู่เป็นเพื่อนไปดูแลนะ ท่าน รูปนั้นพระรูปนั้นยังพอเดินได้อยู่ นะก็ช่วยเท่าที่จำเป็น เท่าที่ท่านให้ช่วยช่วยซักผ้า นะช่วยกวาดช่วยถูเสนาสนะ นะหาอาหารไปให้ท่านฉัน นะท่านจำเป็นต้องฉันยาก็ แจ้งมาจะได้จัดอาหารให้ ก่อนฉันตลอด
ฉันยา เช้ากลางหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนครับ
เออนั่นแหละก็ต้องมีอาหารให้ท่านตลอด เพราะท่านต้องจำเป็นต้องฉันยา ดูแลกันไป มันเป็นสิ่งที่งดงามมากเลยสิ่งนี้ มันไม่ได้เลือกแก่เลือกหนุ่มนะเห็นไหม ความป่วย หลวงตาคือว่าป่วยก่อนมูเหรอ อันนั้นยังหนุ่มๆอยู่นั่นน่ะ
สี่สิบเอ็ดปีหกเดือนครับ
ฮะ ยังสี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ครับ
ยังหนุ่มๆอยู่เลย
มันแล้วแต่บุพกรรม
ยัง เออ
บุพกรรม
มันไม่ได้เลือกแก่เลือกหนุ่มนี่แหละ ประมาทได้ที่ไหนล่ะทีนี้ ยิ่งภาวนานะบอกเลยนะ ผมจะบอกให้ฟังให้ ยิ่งภาวนามากเท่าไหร่ นะ ไอ้พวกนี้ยิ่งแสดงออกมาก ตอนไม่มีบุญไม่มีไม่ภาวนาไม่ปฏิบัติไม่เป็นหรอกของพวกนี้นะ นะ ยิ่งภาวนามากเท่าไหร่มันยิ่ง เขาเรียกว่าต้องใช้กรรม เพราะเรามีสมบัติแล้ว นะเรามีเงินแล้วมันจะมาเอาละทีนี้ เห็นพระอาจารย์สมภพไหม ถวายกุฏิหลังเดียวรถคว่ำเลย ฮะเห็นไหม ยิ่งภาวนามากเท่าไหร่ยิ่งท่านมี พลังงานแห่งบุญมากเท่าไหร่เห็นไหมเดี๋ยวนี้ก็นั่งรถเข็นเลยเห็นไหม ตัวผมเองนี่ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ตั้งแต่บวชตั้งแต่ยังไม่บวชไม่เคยเป็น ไม่เคยเป็นเลย เดี๋ยวนี้ยิ่งกว่าคนแก่อีกผมนะ นะหลังผมนี่ มันเหมือนกับว่ากระดูกตั้งต่อกันเฉยๆนะก้มก็ ไม่ไหวละ ไปหาหมอกระดูกก็ว่าไม่เป็นอะไร เห็นไหม ไปหาหมอก็บอกว่าไม่เป็นอะไร มันไม่น่าจะเกิดกับวัยผมนะน่าจะพูดจริงๆแล้ว เห็นไหม ยิ่งภาวนา นะ กรรมพวกนี้แม้แต่เม็ดทรายก็ต้องใช้ นะเท่าเม็ดทรายนี่ต้องใช้หมด ยิ่งมีบุญมากเท่าไหร่มันยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งต้องใช้หนี้นะใช้ให้หมด มันเป็นวิบากขันธ์ เรียกวิบากแห่งขันธ์ คนมันจะหมดหนี้มันต้องใช้หนี้ นะเรียกว่าหมดคนจะหมดกรรมมันต้องใช้กรรมให้หมด นะเพราะฉะนั้น ยิ่งเป็นสิ่งเหล่านี้มากเท่าไหร่เนี่ยยิ้มรับเลยให้รู้เลยว่าเราจะหมดกรรม นะอาศัยสิ่งนั้น เพียรภาวนามากขึ้นไปอีก ยิ่งเห็นสัจธรรมความจริงมากเท่านั้น บุคคลใดเห็นทุกข์ บุคคลนั้นมีดวงตาเห็นธรรมดวงแรกปรากฏขึ้น บุคคลใดเห็นทุกข์บุคคลนั้นเห็นธรรม นะ ทุกข์เปรียบเหมือนโจทย์ นะ มันเหมือนโจทย์อะที่เราต้องแก้ที่เราต้องหาคำตอบนั้น หากไม่มีโจทย์เราก็ไม่รู้จะแก้ไขสิ่งใด หากไม่มีทุกข์ เราก็ไม่รู้จะเรียนรู้สิ่งใด เพราะฉะนั้น ความทุกข์นี่แหละ ถึงเป็นสิ่งเลิศสิ่งประเสริฐ หรือที่ หลวงตาท่านบอกว่า ความทุกข์เป็นเหมือนสวนดอกไม้ของพระอริยะ คำว่าสวนดอกไม้ เนี่ย ท่านบอกว่ามันไม่ใช่สวนน้ำนะไม่ใช่ป่าน้ำนะ ไม่ใช่ขวากน้ำ แต่เป็นสวนดอกไม้ ฮะ เพราะว่าอะไร ทุกข์นั่นแหละ คือสิ่งที่เราเราต้องกำหนดเห็นนะ พระอริยะ หมายถึงว่า ผู้เห็นภัย คำว่าอริยะหรือเรียกว่าอริ เห็นข้าศึกศัตรูเห็นภัย คำว่าทุกข์นั้นเป็นผลของ ภัย เนี่ยเป็นผล เป็นผลของ ภัยหรือเรียกว่าการกระทำที่มันเกิดขึ้นคำว่าทุกข์นั้น นะอาศัยว่าทุกข์นี้เป็นเหตุ นะ เป็นเหตุในการศึกษาในการเรียนรู้เพื่อสาวเข้าไปถึงต้นตอแห่งทุกข์ นะ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันเกิดจากไหน และมันไปรวมลงที่ไหน เนี่ยทุกข์จึงเป็นของดีมาก เห็นไหม ผมถึงบอกว่าเวลาป่วยนี่แหละเหมาะสมที่สุดแล้ว เวลามีเรื่องมีราวนี่แหละเหมาะสมที่สุดแล้ว ที่เราควรที่จะเรียนรู้ เนี่ยไม่ใช่หนี ไม่ใช่หนีไปหลบไปเห็นไหม นักภาวนาคือนักรบ ไม่ใช่นักหลบ นะ นักภาวนานี่ รบกับอะไร นะ รบกับกิเลสที่อยู่ในใจตัวเองนั่นแหละ รบกับความไม่ดีนั่นแหละ รบกับตัณหาความอยากนั่นแหละ โดยมีความอดทนเป็นเครื่องเผากิเลส มีความอดทนเป็นที่ตั้ง นะมีความอดทนเป็นบารมีหรือเรียกว่าขันติบารมี นะความอดทนเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง เห็นไหม ความอดทนจริงๆเป็นสิ่งที่เลิศ มาพูดคำว่าคำว่าอดทนคำเดียวนี่นะมันครบหมดเลยสติปัญญาศรัทธาความเพียรอยู่ในนั้น สติปัญญา ศรัทธาความเพียรอยู่ในความอดทนนั่นแหละ นะ หรือพูดถึงความเพียร นะก็รวมเอาความอดทนอยู่ในนั้น พูดถึงสติ ก็รวมเอาความอดทนอยู่ในนั้น มันเป็นอันเดียวกันหมดเลย นะ สติปัญญาศรัทธาความเพียรทำไมรวมอยู่ในความอดทน นะ เพราะมีความอดทน นะจึงเกิดสติขึ้นมา พอมีสติความอดทนนั้นจึงกลายเป็นบารมีเป็นนิสัย นะ เพราะมีความศรัทธาจึงสามารถอดทนได้ เห็นไหม เพราะความศรัทธานั้นจึงสามารถอดทนสู้ได้ นะยิ่งอดทนมากเท่าไหร่ ศรัทธานั้นยิ่งมาก เพราะมีศรัทธามากความอดทนจึงมากเช่นกัน นะ เพราะมีปัญญา รู้ว่าหากอดทนฝืน ไม่ทำตามอำเภอใจตน นะ ย่อมไม่ก่อทุกข์ในภายภาคหน้า นะเพราะมีปัญญารู้ว่าอดทนแล้วจะไม่เกิดทุกข์ นะ มันจึงมีปัญญาอยู่ในความอดทนนั้น นะ ยิ่งอดทนมากยิ่งเพียรมาก สติปัญญาศรัทธาความเพียรอยู่ในความอดทนนะ ตัวเดียวนะนะ นะมีบารมีแค่ขันติบารมี อันเดียวนี่ก็สามารถเข้าถึงธรรมได้ เพราะมันเป็นอันเดียวกันเราน่ะพยายามแยกเฉย โดยธรรมชาติมันคืออันเดียวกัน แต่เราพยายามจะแยกมันออกด้วยความรู้เรา นะ แทนที่จะรวมมันเป็นอันเดียว นะพยายามเอาตัวหนังสือเอาภาษาไปแยกมันออก แต่มันมันเกิดอยู่ในสภาวะเดียวกันเลยมันแยกกันไม่ได้เลย นะ วันไหนก็ตามนะหากเราอดทนไปอดทนไป นะจนกลายเป็นนิสัย ความอดทนนั้นจะไม่ได้อดทนอีกต่อไป มันจะกลายเป็นธรรมชาติเป็นปกติ เหมือนคนเล่น กีฬาเหมือนนักวิ่งเนี่ย นักวิ่งนี่ใหม่ๆ ออกวิ่งใหม่ๆนี่เหนื่อยมาก นะแต่พออดทนวิ่งไปหลายวันเข้าหลายวันเข้า นะไอ้ที่ว่าเหนื่อยกลายกลับกลายเป็นไม่เหนื่อย เพราะกำลังมันมากขึ้น นะเขาเรียกว่ากลายเป็นเรื่องปกติ นะ คำว่าบารมีนี่ก็เหมือนกัน นะ บารมีนี่หมายถึงนิสัย ขันติบารมี คือมีนิสัยที่อดทน เป็นธรรมชาติ ทานบารมี ครับมีนิสัยในการให้เป็นธรรมชาติ นะ อะไรก็ตามคำว่าเรียกว่าบารมีนั่นนะ เรียกว่านิสัยเพราะฉะนั้นเราไปขอบารมีขอบารมี เหมือนแต่ญาติโยมนี่ไปขอบารมีครูบา ขอบารมีหลวงตา นะแต่เราเข้าใจคำว่าบารมีผิดไป เราคิดว่าไปขอ เหมือนไปขอเงินขอทองอ่ะขอบุญอย่างเงี้ย ขอในขอผลน่ะ ฮะ มันให้กันไม่ได้อย่างนั้นน่ะ คำว่าไปขอบารมีคือขอนิสัยจากครูบาอาจารย์ แต่ด้วยความ ไม่เข้าใจในภาษาและไม่เข้าใจในเจตนาที่ภาษาสื่อไปเพื่ออะไร นะ เข้าใจไปตามสิ่งที่ตนเข้าใจ ว่าขอบารมีนี่คือขอ บุญกุศลนะขอ สิ่งที่ท่านบำเพ็ญเพียรมา เอามาให้ตัวเองอย่างเงี้ย มันให้กันไม่ได้หรอกอย่างนั้นนะ ถ้ามันให้ได้พระพุทธองค์ให้หมดแล้ว นะ แต่มันสามารถให้แบบ อย่างเงี้ยเสกให้อย่างเงี้ย นะ เธอจงเป็นพระอรหันต์เถิด อย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าคงให้หมดแล้วล่ะ มันให้ไม่ได้ เข้าใจไหม พระพุทธองค์เองก็เป็นเพียงแค่ผู้ชี้ ผู้ที่ชี้บอกหนทางเท่านั้น เห็นไหม มันให้กันได้ที่ไหน แล้วแล้วเรานี่ยังมาขออยู่ อย่าว่าแต่โยมเลยแม้แต่พระนี่ ขอบารมีครูบาแน่ เขาก็ใส่เอาเบิดแห้งซะ ได้บารมี ดังดีด้วยนะ <laughs> บารมี
วันนี้มันเกิดมา
ฮะ
มันเกิดมาได้ต้องขอให้ครูบาอาจารย์
<laughs> ให้เข้าใจอย่างนี้หมู่คณะเรา นะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คำคำนี้นี่ นะ ผมจะพูดให้ฟังให้มันลึกซึ้งว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคืออะไร ไม่ใช่ว่าเราทำอะไรด้วยตัวเราเอง ยกตัวอย่างทำกุฏิอย่างเงี้ยไม่ต้องมาช่วยผมผมพึ่งตัวเองได้ผมยกคนเดียวได้ อันนั้นน่ะมันเป็นความเข้าใจของ มนุษย์ ปุถุชน เป็นความเข้าใจของคนธรรมดาที่ไม่ได้ศึกษา นะ ไม่ใช่ว่า ป่วย และผมดูแลตัวเองได้ต่อให้เดินไม่ได้ก็จะไม่ให้ใครมาช่วย นะเพราะเพราะยึดคำว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่ใช่ คำว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนหากมองลงไปลึกๆในจิตในใจ นะ คือไม่เอาความรู้สึกเราไปฝากไว้ที่อื่น นะ ไม่เอาความรู้สึกเราไปฝากไว้กับคนอื่นที่อื่น ไม่เอาความรู้สึกเราไปฝากไว้กับครูบาอาจารย์กับพระพุทธเจ้า หรือกับสิ่งอื่นสิ่งใด นะ เราสามารถ ภูมิใจ ในตนเองได้ นี่ต่างหาก ส่วนข้างนอกยังเป็นปกติ อย่างสัตว์มนุษย์ที่เป็นสัตว์สังคมทำกัน ยังเกื้อกูลกันและกัน ยังเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันและกัน เป็นปกติแต่ข้างในนั้น ใจข้างในไม่ส่งออกนอก นะ คือจิตไม่ส่งออกนอกนั่นแหละเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นะ ไม่พึ่ง ไม่หวังพึ่งศรัทธาอื่นใดนะ นะหรือจะพูดให้มันที่สุดคือสิ้นศรัทธาใดๆคำว่าสิ้นศรัทธาไม่ใช่ว่าไม่ศรัทธานะ นะ ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อ คำว่าสิ้นศรัทธาใดๆหมายความว่า ไม่ ไม่พึ่งสิ่งใด ในใจเดียวนี้ นะพึ่งสติตัวเดียว นะ จนเข้าถึงสติกับใจรวมเป็นหนึ่ง คำว่าอสัทโธจะปรากฏขึ้นตรงนั้น อสัทโธนี้หมายถึงว่า ไม่ไม่ใช่อยู่เหนือศรัทธาอยู่เหนือศรัทธาใดๆนะ ไม่ใช่ว่าไม่ศรัทธาและศรัทธาอยู่เหนือคำว่าศรัทธาขึ้นไป นะ คำว่าศรัทธานี้จึงพูดไม่ได้ นะ อยู่เหนือความเชื่อทั้งปวงเข้าถึงความจริงนั่นแหละพูดง่ายๆ เข้าถึงความจริงได้คำว่าอสัทโธจะปรากฏขึ้น เราจะวิ่งอยู่แค่ ศรัทธาคือเชื่อ กับไม่เชื่อ สองอย่าง กับไอ้เฉยๆ เนี่ยเชื่อครึ่งหนึ่งไม่เชื่อครึ่งหนึ่งห้าสิบห้าสิบ มันจะอยู่แค่นั้น นะ เหมือนเราคิดว่าความสงบ นะถ้าไม่สุข ก็ทุกข์เราเรียกว่าไอ้เฉยๆเนี่ยเรียกว่าความสงบนั่นไม่ใช่ ไม่ใช่เลยเข้าใจผิดกันหมดแล้ว นะไม่ใช่อุเบกขาเลยไอ้คำว่าเฉยๆนั่นน่ะ อย่างที่เราเฉยๆพออยู่เนี่ย นี่ไม่ใช่อุเบกขา อุเบกขา ต่อให้ร้อนก็อยู่ได้ต่อให้เย็นก็อยู่ได้ ต่อให้เข่งก็อยู่ได้ต่อให้หย่อนก็อยู่ได้ คำว่าอุเบกขา ไม่ใช่ว่า สุขไม่เอาทุกข์ไม่เอา ไม่ใช่เลย ไอ้เฉยๆนี่เป็นเวทนาชนิดหนึ่ง นะ เป็นเวทนาเป็นความรู้สึกชนิดหนึ่งเท่านั้น คำว่าอุเบกขาที่แท้จริงคือ อยู่เหนือเวทนา นะถ้าไม่เข้าใจผมจะอุปมาอุปไมยให้ฟังว่า อุเบกขาเปรียบเหมือนอะไร นะ ถ้าน้ำเปรียบเสมือนอารมณ์ นะ จิตเปรียบเสมือนภาชนะ นะ รองรับน้ำ ถ้าจิตของพระอริยะ นะหรือจิตพระอรหันต์เนี่ยเปรียบเสมือนใบบัว นะเปรียบเสมือนกับใบบัว น้ำ ต่อให้เป็นน้ำมูด หรือน้ำหอมหรือน้ำบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นน้ำที่มันสะอาดหรือน้ำสกปรก นะ มันก็คือน้ำที่มันสัมผัสอยู่บนใบบัว เห็นไหม ใบบัวนั้นไม่ได้ปฏิเสธ แต่ไม่ซึมเข้าในใบบัวนั้น ส่วนจิตของปุถุชนก็เหมือนกระดาษเหมือนผ้า จะหยดน้ำชนิดใดลงไปก็ซึมเข้าไปเลย นะ เพราะอะไรเพราะไม่มีเครื่องกั้นคือสติ นะไม่มีเครื่องกั้นคือสติปัญญานี้เป็นเครื่องกั้นไม่ได้จึงซึมเข้าไป กว่ามันจะแห้งก็ต้องใช้เวลา นะ เห็นไหม น้ำยังมีอยู่ แต่ไม่ซึมเข้าในภาชนะนั้น นะ ก็เหมือนกับยังสัมผัสซึ่ง ความจริงที่ปรากฏขึ้นในตนอยู่ แต่ไม่มีใครเป็นเจ้าของความจริงนั้น นะสักแต่ว่ารู้ ว่ามันเป็นเช่นนั้น นะ รู้เฉยๆนี่แหละ รู้โดยไม่ตัดสินด้วยโดยไม่ปรุงแต่งด้วย รู้ความจริงตามความเป็นจริง นี่จึงจะเรียกว่าองค์ปัญญา หรือเรียกว่าอุเบกขา นะไม่ใช่ไอ้ที่เราเข้าใจว่าเฉยๆแบบทุกวันที่เราเป็นอยู่ นะ เราว่าเรา เข้าถึงความเป็นอุเบกขาความปล่อยวางแล้ว นะทำอะไรก็จะได้ทำอะไรได้หมดเลย นะ เหนือสมมุติแล้ว ทำอะไรก็ได้ คิดว่าเป็นเป็นการปล่อยวางไง แต่ความเป็นจริงแล้วนั่นมักง่าย นะเรียกว่าความมักง่าย หากท่านปล่อยวางได้จริง ท่านฟังไว้ หากท่านปล่อยวางได้จริงแม้แต่ความลำบากท่านก็อยู่ได้ ท่านก็ต้องปล่อยวางความลำบากนั้นได้เช่นกัน ความเป็นอยู่ของท่านก็ต้องอยู่ได้ ในสิ่งที่มันร้อนนั้นที่มันลำบากนั้น ท่านจะเลือกเอาแต่ดีไม่ได้ ถูกไหม ผมพูดนี่เห็นภาพไหมเข้าใจไหม มันต้องแยกให้ออกนะระหว่างความมักง่าย กับคำว่าปล่อยวาง อันนี้มันปล่อยวางตามความต้องการในใจตัวเองไงปล่อยวางตามความพอใจไง บทมันจะปล่อยไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมพอมีหมู่คณะติตำหนิเข้าไป แล้วปล่อยวางไม่ได้เฉยไม่ได้นั่นแหละเป็นปัญหา มันจะเป็นปัญหาใหญ่เลยล่ะ ใจเราจะดีดขึ้นมาเลย ถ้ามันปล่อยวางได้จริงมันต้องวางเฉยได้ นะแม้แต่หมู่คณะกล่าวตำหนิต่อหน้าก็ต้องวางเฉยได้ ใจก็ต้องเฉยมันจะรู้อยู่ในใจตัวเองเสมอ นะเราหลอกตัวเองไม่ได้หรอกหลอกคนอื่นน่ะหลอกได้ แต่หลอกตัวเองไม่ได้หรอก นะคนที่ยังหลอกลวงตัวเองอยู่ก็ไม่เหมาะสมแล้วไม่เหมาะสมเลยที่จะ ได้รู้ได้เห็นธรรมอันงดงามอันลึกซึ้งแห่งพุทธะ บุคคลที่มีความกตัญญูต่อตนเองเท่านั้น ถึงจะเหมาะสม นะที่จะเข้าถึงกระแสธรรมแห่งพุทธะ นะไม่โกหกตัวเองไม่หลอกลวงตัวเอง ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนเนี่ยความกตัญญูต่อตนเอง นั่นแหละถึงจะเป็นความเหมาะสมที่ที่ดีที่สุด <coughs> อ้าวรับพร ยะถาวะลิวะหาปุลาปริปุเรนติสาการังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนะระโสยะถามณีโชติละโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินาสตุมาเตภวัตวัตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวาดนาสีริสะ นิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลัง